ลำไยไหทองคำโกอินเตอร์แล้ว ดังไกลระดับโลกทำคนบราซิลคลั่งรักมาก กลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดณเวลานี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลำไยไหทองคำหรือสุพรรษาเวชกามาศิลปินหมอลำซุปตาเจ้าของเพลงฮิต สามร้อย ล้านวิวผู้สาวขาเลาะ หลังคลิปวิดีโอขณะขึ้นแสดงบนเวทีทั้งร้องทั้งเต้นประกอบเพลงยายแล่มและเอิ้นอ้ายแน่เด้อายามเธอมีแหงได้กลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ไม่ใช่แค่เฉพาะในหมู่แฟนคลับชาวไทยเท่านั้น แต่ยังโกอินเตอร์ข้ามทวีปไปถึงประเทศบราซิลจนส่งผลให้มีอินฟลูเอนเซอร์ระดับแถวหน้าออกมาทำคลิปวิดีโอ dance cover แปลเพลงรวมทั้งพูดถึงความม่วนความมันความ joy และเปรียบเทียบเจ้าตัวกับนักร้องซูเปอร์สตาร์ของบราซิลที่มีเอกลักษณ์ในการทำโชว์คล้ายๆกันอีกด้วย แถมล่าสุด ทางด้านลำไยไหทองคำหลังทราบถึง feedback fever ดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้ทำคลิปวิดีโอแสดงความขอบคุณด้วยการใช้แอปพลิเคชันแปลภาษาในการสื่อสารกับพี่น้องชาวบราซิลที่ชื่นชมและชื่นชอบในตัวเธอ โดยงานนี้นอกจากจะมีแฟนๆ ทั้งชาวไทยรวมถึงชาวบราซิลเข้ามากดไลค์ให้กับโมเมนต์ความน่ารักกันอย่างล้นหลามแล้ว ทุกคนยังพร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์ดันลำไยไหทองคำโกอินเตอร์บินไปเสิร์ฟความมันสไตล์หมอลำบ้านเราให้ชาวบราซิลได้บันเทิงกันอีกด้วย